ค่ะ งานบุญวันอาทิตย์ต้นเดือนวัดภาวนามอนทรีออนนะคะ ประเทศแคนาดาค่ะ วันเสาร์ที่ สอง กุมภาพันธ์นะคะ สาธุชนได้ช่วยกันจัดภัตตาหาร และเครื่องภาชนะแก้วพิธีเริ่มเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ พระอาจารย์ได้นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย ทุกท่านอาราธนาศีลห้า และประกอบพิธีถวายกองทุนโคมมาคประทีปโดยมีคุณบัวลาวันพรหมวงศรีเป็นผู้แทนนำกล่าว พิธีถวายอุปกรณ์เครื่องกันหนาวแด่พระภิกษุสงฆ์ โดยมีคุณบัวเพชรอินทวันเป็นผู้แทนนำกล่าว ต่อด้วยคุณวาสนาเพชรนินเป็นผู้นำกล่าวถวายดอกไม้ของหอม บูชาพระรัตนตรัย สาธุชนทุกท่านได้ปฏิบัติธรรมและร่วมพิธีบูชาข้าวพระ ปิดท้ายด้วยการถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันค่ะ ก็ขอประชาสัมพันธ์ทุกท่านนะคะ
ครับ
สามารถร่วมปฏิบัติธรรมทุกวันอาทิตย์ณวัดภาวนามอนทรีออนนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ หนึ่งห้าหนึ่งสี่ นะคะ แปดศูนย์ศูนย์ แปดหกสามเจ็ด ค่ะ และ หนึ่งห้าหนึ่งสี่ สามห้าเจ็ด หกห้าหนึ่งเก้า ค่ะ
ค่ะ ก็ยังต่อเนื่องกันอยู่ที่ประเทศแคนาดากันนะคะ กับกิจกรรมงานบุญที่รัฐออนตาริโอค่ะ ในวันเสาร์ที่ สอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สาธุชนรัฐออนตาริโอก็ได้จัดปฏิบัติธรรมณบ้านกัลยาณมิตรของคุณสุนทรสมานภาพ ในช่วงภาคเช้าก็ได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมกลั่นใจใสๆ ต่อจากนั้นได้ถวายอุปกรณ์กันหนาวโดยมีคุณสุนทรสมานภาพเป็นผู้แทนนำกล่าว ถวายกองทุนยารักษาโรคโดยคุณสุจินดาสมานภาพนะคะและพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยคุณนพรัตน์รัตนมงคลมาศ จากนั้นพระอาจารย์ได้เมตตาให้ธรรมะ ส่วนในช่วงภาคค่ำค่ะ สาธุชนก็ได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระปฏิบัติธรรม ปิดท้ายด้วยการถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันนะคะ ซึ่งเวลาในต่างแดนนะคะ จะแตกต่างจากในประเทศไทยค่ะ แต่ทุกท่านนะคะก็สร้างบารมีกันอย่างเข้มข้นกันเลยทีเดียว
ค่ะ
และขอประชาสัมพันธ์ค่ะสำหรับทุกท่านที่สามารถร่วมปฏิบัติธรรมได้ทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งห้าหนึ่งเก้า สองหกห้า สามศูนย์สามเจ็ด และ หนึ่งห้าหนึ่งเก้า สี่เก้าแปด ห้าศูนย์สี่เก้า นะคะ หรือสามารถติดต่อมาได้ทาง Facebook ดี เอ็ม ซี Ontario ค่ะ และต่อเนื่องกับงานบุญในวันอาทิตย์ที่ สาม กุมภาพันธ์นะคะ พระอาจารย์จากวัดภาวนามอนทรีออลก็ได้เดินทางไปเป็นเนื้อนาบุญ ณ บ้านไทยเรสตอรองเบอริงตันค่ะ โดยมีคุณสุนทร คุณสุจินดาสมานภาพคุณนพรัตน์รัตนมงคลมาศนะคะ ได้รอต้อนรับคณะเจ้าภาพและศรัทธาสาธุชนที่ได้มาร่วมงานค่ะ ต่อจากนั้นได้กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พระอาจารย์ก็ได้เมตตาให้ธรรมะเพื่อเป็นข้อคิดในการดำเนินชีวิต ต่อจากนั้นก็รับพรพระนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยค่ะ
ครับผม จากที่รัฐโอไฮโอใช่ไหมครับ ประเทศแคนาดาเหรอครับ เราก็ไปต่อกันนะครับที่ วัดพระธรรมกายฟลอริดาครับสหรัฐอเมริกาครับ วันเสาร์ที่ สอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับพระอาจารย์ก็นำสาธุชนสวดมนต์ทำวัดเย็นครับปฏิบัติธรรมร่วมกันแล้วก็มีการบูชาข้าวพระถวายปัจจัยบูชาข้าวพระแล้วก็ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันวันรุ่งขึ้นครับวันอาทิตย์ที่ สาม กุมภาพันธ์ครับพระกฤษวชิรปัญโยครับนำสาธุชนบูชาข้าวขออภัยครับบูชาพระรัตนตรัยนะครับแล้วก็ปฏิบัติธรรมประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานครับโดยประธานนำกล่าวคือคุณอดิศรตรีทิพย์ตวงศรีนะครับแล้วก็คุณอุบลรัตน์ผู้ประเสริฐจากนั้นทุกท่านครับก็ร่วมกันปฏิบัติธรรมแล้วก็มีการตักบาตรนะครับถวายภัตตาหารเพลแด่คณะพระภิกษุสงฆ์ด้วย มีการสวดมนต์ธรรมเช้าด้วยครับโดยผู้นำสวดมนต์นะครับก็คือคุณนรินทร์รุธิระสิรินะครับแล้วก็ภาคบ่ายสาธุชนร่วมกันประกอบพิธีวางพานดอกไม้ธูปเทียนแพแด่มหาปูชนียาจารย์ครับโดยมีผู้แทนคือคุณมานิตพิลึกแล้วก็คุณนรินทร์รุธิระสิริ จากนั้นครับทุกท่านก็ร่วมกันสวดสรรเสริญคุณของพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีปฏิบัติธรรมร่วมกันครับถวายผ้าอาบน้ำฝน ถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ต่อจากนั้นพระอาจารย์ก็ได้เมตตาแสดงธรรมเรื่องต้นแบบการสร้างบารมีของมหาปูชนียาจารย์ครับซึ่งทุกท่านก็ต่างมีความปลื้มปิติใจในบุญทุกๆท่านเลยครับ
ค่ะ เรามาต่อกันที่งานบุญวันอาทิตย์ต้นเดือนวัดภาวนาเทนเนสซีสหรัฐอเมริกานะคะ วันเสาร์ที่ สอง กุมภาพันธ์ สาธุชนสวดมนต์ทำวัดเย็น จุดชวานบุญเป็นพุทธบูชา จากนั้นได้กล่าวคำอธิษฐานจิตถวายปัจจัยไทยธรรม ต่อด้วยพิธีบูชาข้าวพระ วันอาทิตย์ที่ สาม กุมภาพันธ์ ภาคเช้าพระอาจารย์ได้นำปฏิบัติธรรม สาธุชนกล่าวคำอาราธนาศีล จากนั้นคุณสิงห์ชัยสงคราม และคุณซินดี้กันหาลิคำ เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่าบูชาธรรม เนื่องในวันมหาปูชนียาจารย์ พิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีคุณจันและคุณศรีวิไลอัมคา เป็นประธานนำกล่าวค่ะ สาธุชนร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมและรับพรจากคณะสงฆ์ต่อด้วยพิธีตักบาตร ภาคบ่ายเป็นพิธีเปิดกรวยสักการะมหาปูชนียาจารย์ โดยมีคุณจันอัมคาเป็นผู้แทนเปิดกรวย คณะผู้แทนอัญเชิญพานดอกไม้สักการะแด่มหาปูชนียาจารย์ จากนั้นพระอาจารย์สวินสุทธาโพได้แสดงธรรม และชมสื่อพิเศษเนื่องด้วยวันมหาปูชนียาจารย์ ก่อนกลับทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเย็น และร่วมกันเก็บงานด้วยความปิติเบิกบานในบุญค่ะ
ค่ะบอกว่าก่อนทำขณะทำแล้วก็หลังทำนะคะเก็บเกี่ยวทุกบุญนะคะบุญก็ได้
ครับ
ค่ะ
เกิดขึ้นแล้วกับเราและก็หมู่คณะด้วยนะคะ
ครับผม